ติดตามข่าวรัฐสภาช่วงนี้นะคะ รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 คาดหวังว่าเครือข่ายสื่อมวลชนประจำภูมิภาค จะเป็นช่องทางในการเผยแพร่การทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติแห่งชาติได้อย่างถูกต้องค่ะ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 เป็นประธานในการเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการด้านเครือข่ายสื่อมวลชนประจำภูมิภาครุ่นที่ 2 เพื่อสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงถึงประชาชน ต่อการเผยแพร่กระบวนการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติ ภายใต้ความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขณะเดียวกันนายสุรชัยยังได้บรรยายพิเศษให้กับเครือข่ายสื่อมวลชนประจำภูมิภาค ในหัวข้อบทบาทสภานิติบัญญัติแห่งชาติกับการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่า หากมีการรับร่างรัฐธรรมนูญกระบวนการต่อไปจะต้องมีการจัดทำประชามติ โดยมีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นผู้จัดทำประกาศหลักเกณฑ์และวิธีการ ก่อนเสนอเข้าสู่สนช.ให้ความเห็นชอบ ประกาศจัดทำประชามตินอกจากนี้ยังมีการกำหนดให้สนช.และสปช.ต้องเสนอคำถามประชามติจำนวน1คำถาม ดังนั้นนอกจากประชาชนจะต้องโหวตรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญแล้ว ยังต้องโหวตเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคำถามของสนช.และสปช.โดยคาดหวังว่าจะมีการทำประชามติไปยังประชาชนได้ภายในเดือนมกราคม 2559 หลังจากนั้นสนช.ยังต้องให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญภายในเดือนมิถุนายน ก่อนที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งต่อไปภายใน 45 วัน จึงคาดว่าโรดแมปการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งปีหลัง 2559 แต่หากเกิดกรณีไม่รับร่างรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 แก้ไขเพิ่มเติม 2558 กำหนดให้มีการตั้งคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่จำนวน 21 คน จากเดิม 27 คน และให้มีสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศ โดยมีหน้าที่ขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศอย่างเป็นรูปธรรมจำนวน 200 คน จากเดิม 250 คน ขณะที่สนช.ยังคงทำหน้าที่บัญญัติกฎหมายคู่ขนานกับการแก้ปัญหาประเทศ
นี่ยังไม่ทันถึงวันทำประชามติก็เริ่มมีประเด็นแล้วใช่ไหม วิธีโหวตเสียงวิธีนับคะแนนเสียงเอากันยังไงนะ นับจากผู้มีสิทธิ์หรือนับจากผู้ใช้สิทธิ์นะครับ ก็เป็นธรรมดาของสังคมประชาธิปไตย แม้กระทั่ง ยิ่งใกล้ถึงวันที่ 6 ซึ่งเป็นวันโหวตของสปช.เราก็ติดตามข่าวเราก็จะเริ่มเห็นนะ สมาชิกสภาปฏิรูปมันเองเริ่ม แบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วนะฝ่ายหนุนกับฝ่ายอะไรนะเขาเรียกอะไรฝ่ายคว่ำอ่ะ ความจริงมีฝ่ายคว่ำมันน่าจะมีฝ่ายหงายนะ กลายเป็นฝ่ายหนุนกับฝ่ายคว่ำรัฐธรรมนูญนะ ต่างฝ่ายก็ต่างก็บอกตัวเองมีเสียงมากกว่า ผมตามข่าวผมก็เอาเสียงของฝ่ายหนุนที่บอกโอ้ได้190แล้วนะ ฝ่าย จะคว่ำก็บอกโอ้เขาได้140แล้วผมเอา190บวก140มันปาเข้าไป330แล้วนะ แล้วสมาชิกสปช.มันมี250แล้วมันมาได้ไงเอาเสียงของแต่ละฝ่ายที่ออกมาคุยทับกันไปทับกันมาเนี่ยรวมแล้วมันเกินจำนวนสมาชิกของสปช. <laughs> แสดงว่าต้องมีบางคนนี่ อยู่สองฝ่าย
มาต่อกันที่เครือข่ายพลเมืองอาสาปกป้องแผ่นดินเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอย่างน้อย 2 ปี เพราะสถานการณ์ยังไม่ปกติและอาจเกิดความขัดแย้งขึ้นมาอีกค่ะ นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ผู้ประสานงานเครือข่ายพลเมืองอาสาปกป้องแผ่นดินหรือกลุ่มเสื้อหลากสีเข้ายื่นหนังสือต่อนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 เพื่อขอให้พิจารณาเลื่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกไปอีกอย่างน้อย 2 ปี เพราะเห็นว่าหากมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขณะที่สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่ปกติ อาจส่งผลให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาอีก
กับผมมีความเห็นว่าหากมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วก็จะมีการเลือกตั้งในไม่ช้าซึ่งเป็นไปตามครรลองปกติของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่เมื่อพิจารณาสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันที่ประชาชนยังแบ่งแยกเป็นฝักฝ่าย ภายหลังการเลือกตั้งแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการประท้วงแตกแยกรุนแรงขึ้นมาอีก ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกในบ้านเมืองของเรา กระผมจึงขอเรียนเสนอความเห็นมายังท่าน เพื่อพิจารณาดำเนินการด้วยวิธีการใดๆที่จะเลื่อนการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรออกไปก่อนเป็นเวลาอย่างน้อย2 ปี
พร้อมกันนี้ได้เสนอให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติจัดตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นในช่วงเวลาที่มีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเพื่อศึกษาประเด็นที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งของคนในชาติและนำเสนอต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติในการพิจารณาดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อระงับความขัดแย้ง ด้านนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 กล่าวว่าข้อเสนอแนะเหล่านี้ถือเป็นความคิดเห็นของประชาชนโดยจะนำเรื่องนี้เสนอไปยังประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อประกอบการพิจารณาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติต่อไป
ก็เป็นข้อคิดเห็นจากภาคประชาชน ที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะนำไปประกอบข้อพิจารณา นะครับใน กรอบหน้าที่ที่สนช.มีส่วนเกี่ยวข้องภายหลังที่ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านความเห็นชอบแล้วนะครับ เราก็จะดำเนินการ ตามกรอบหน้าที่ของเราต่อไปนะครับก็เป็นข้อคิดเห็นแล้วก็เป็นห่วงความห่วงกังวลจากภาคประชาชนก็จะนำไปประกอบข้อพิจารณาของเรานะครับ
กลับมาติดตามข่าวรัฐสภาได้ใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ